ควรทำซับสีไหนก่อนดีนั่นเองนะครับ เรียกว่าต้องเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เป็นปัญหาโลกแตก อันนี้เรียกว่าโลกแตกเลยนะ เช่นสมมุติว่าอันนี้เอาโดยส่วนตัวผมก่อนนะ ผมเนี่ยหรือว่าหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อครับว่าน่าจะทำแบบ overboost อยู่ใช่ไหมอาจจะแบบ40หรือว่าอาจจะแบบเฮ้ยแค่นี้ sup อ่ะมันถึง160แล้ว ก็คือทำแบบพวก2ดาวกับ3ดาวอ่ะให้มันถึง160หลังจากนั้นเนี่ยกูจะไปทำ tag แล้วเว้ยในแนวนั้นนะครับอันนี้บอกเป็นพื้นฐานก่อนแล้วกันนะเผื่อบางคนจะตามไม่ทันเช่นสมมุติว่าถ้าผมเล่น sup คำว่า160อะนะอันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะเช่นอย่างเงี้ยผมเล่นเขียวล้วนโอ้ย160แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ไปปั่นตัวละครที่ผมคิดที่จะทำเช่นแบบเนี้ย เอาทุกตัวให้เวล100เพราะว่าเราจะได้ tag เยอะ แนวนั้นนะครับหรือว่าเอ้ยสีแดงก็ได้แล้วสีเขียวก็ได้แล้วอันนี้คือคำแนะนำนะว่า ควรให้เป็นอย่างเงี้ยทุกสีก่อนอันนี้คือผมแนะนำเลยนะเท่านั้นเลยนะให้160ทุกสีก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยคุณเข้าไปทำ tag แต่ทีนี้ปัญหาต่อมาคือไอตอนทำ tag นี่แหละมันทำพร้อมกันหลายๆสีไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันเลยต้องทำทีละสีชัดเจนยังพอทำทีละสีคำตอบทำสีไหนก่อนดีวะเนี่ยปัญหาละพอเป็นปัญหาปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาตอบให้แล้วกันเนาะเนื่องจากว่าจากที่ผมเล่นเกมนี้มา คำตอบโคตรชัดเจนเห็นไหมว่าอยู่หน้าสีอะไรเขียว นั่นแหละครับชัดไม่รู้จะชัดยังไงละเนื่องจากส่วนใหญ่สีเขียวผมขอย้อนเล่าเผื่อบางคนมาไม่ทันนะครับในส่วนของอ่ะถ้าเอาแบบย้อนอดีตเลยนะเอาแบบอดีตเลยนะ อดีตก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีในส่วนของตัวละครโรเจอร์คู่โอเด้งครับแล้วหลังจากโรเจอร์ตัวละครที่มาฆ่ามันได้ก็คืออาคาอินุ สีแดงนะอันนี้เรากลับไปที่สีแดงนะ อาคาอินุเสร็จปั๊บกลับมาที่ลูฟี่ เป็นน้ำเงินแล้วนะจากลูฟี่ต่อมาเป็นแชงเขียวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแชงเขียวอ่ะแม่งอยู่เป็นปีเลยอ่ะ ปีนึงเต็มเต็มอ่ะเพื่อนๆเข้าใจป่ะ เป็นตัวละครที่เป็นปีนะตัวอื่นส่วนใหญ่อยู่6เดือนแล้วมีตัวมาแก้6เดือนมาแก้6เดือนไอเนี่ยเป็นปีชัดเจนนะแล้วยังไม่จบครับหลังจาก แชงเนี่ยกูลืมแล้วน่าจะเอสยามาโตะป่ะวะ เฮ้ยอ๋อบิ๊กมัมบิ๊กมัมบิ๊กมัมไคโด วิ่งบิ๊กมัมไคโดวิ่งโซโลก็คือหมายความว่าเล่นได้ทั้งแดงและเขียวชัดเจนยังโอเคแล้วพอมากลางปีครับ ช่วงจุด5ก็คือปีที่แล้วอ่ะโอเคเป็นในส่วนของตัวละครคิดรอ นิกะในแนวเนี้ยและสุดท้ายคิดรอก็ meta นะครับแต่สู้นิกะไม่ได้สุดท้ายแม่งกลับมาเขียวอีกแล้ว แล้วปีนี้เอสยามาโตะ พ่อ โรเจอร์ก็คือกลับไปขาวกลับไปสีดำใช่ป่ะแดงคือไม่มีแล้วนะแล้วมาเนี่ยตอนนี้ล่าสุดคืออะไรก็คือรุจิคู่กับน้องงูน้ำเงินน้ำเงินเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ตามด้วยแชง ดังนั้นเนี่ยถามก่อนว่าอ้าวแล้วอย่างตอนนี้สีเขียวอ่ะ มันเล่นไม่ได้หรอ ปัจจุบันผมเล่นคู่นี้นะ อันเนี้ยปัจจุบันนิกากูยังเล่นได้อยู่เลย ปีนึงแล้วนะ ชัดเจนนะแต่สีแดงอ่ะไม่ต้องพูดเลยนะล่าสุดคือแค่ S Yamato และ S Yamato ไม่มีใครหยิบ 100% ส่วนสีน้ำเงินผมไม่ได้เถียงนะเว้ยว่าคู่นี้มันไม่ดีผมไม่ได้เถียงนะผมจะบอกว่ามันเก่งเหมือนกันโอเคป่ะแต่สมมุติว่าถ้าหากคุณทำสีเขียวไว้อะอย่างตอนเนี้ยคุณอาจจะเล่นเป็นโรเจอร์คู่นี้ก็ได้ เล่นได้ไหม เห็นได้เพราะว่าโรเจอร์มัน buff มาแล้วมันเลยเล่นได้ไงชัดเจนยังสุดท้ายอ่ะส่วนใหญ่อ่ะผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันจะกลับมาเขียวเสมอเลยโอเคป่ะอันนี้คือคำตอบแรกก่อนทั้ง3สีถ้าถามผมอ่ะสีเขียวคุ้มที่สุดเพราะส่วนใหญ่มันเล่นได้และมันอยู่ได้ยาว เสมอย้ำเสมอถึงเล่นไม่ได้ก็แค่6เดือนแต่หลังจากนั้นเนี่ยไอ้สีแดงอ่ะคือกากสุดสีน้ำเงินเนี่ยคือกลางสุดโอเคป่ะ ผมไล่ไปตามนี้นะเขียวน้ำเงินและแดง แดงทำหลังสุดอย่างไอ้ช่วงโซโลแม่ใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าโซโลอ่ะถ้าเจอแม่ใหญ่ติดไฟเผามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะมันเป็น meta จริงเว้ยไอ้ช่วงไคโดแม่ใหญ่อ่ะนะ มันเป็นจริงๆต่อ6เดือนไงแต่สีเขียวอ่ะส่วนใหญ่อยู่เป็นปีชัดเจนยังมันต่างกันตรงนี้ผมเลยย้ำว่าถ้าทำอ่ะทำเขียวก่อนเอาละทีนี้เรามาวงเล็บเพิ่ม เนื่องจากถ้า3สีเลือกได้ผมจะบอกว่าทำเขียวดังนั้นหมายความว่าตอนนี้ ผมจะทำเขียวแต่มีวงเล็บ ก่อนหน้าที่จะไปเขียวผมก็ต้องทำสีดำกับขาวด้วยเหตุผลเนื่องจากเพื่อนๆเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเมตามันอะขาวกับดำแล้วก็ณตอนนี้มีตัวละครเริ่มมาให้แลกได้แล้วเห็นป่ะขาวดำเนี่ยแลกไปเลยแล้วเมตาหลังจากนี้แม่งไม่ขาวก็ดำดังนั้นผมอยากจะบอกในคลิปนี้เลยว่าอันนี้คือผม เรียกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่เล่นเกมนี้มาเนาะ ถามผมเนี่ยผมจะปั่นขาวกับดำก่อนโดยแลกตัวละครเมื่อกี้ตามที่เห็นเลยพอเป็นขาวกับดำเสร็จปั๊บใช่ไหมเนี่ยขาวดำ และไอ้ช่วง6ปีอ่ะคิดว่าน่าจะสูงมากๆอ่ะกราฟขาวที่คิดเองนะ1กราฟขาว2หนวดดำดำหมายความว่าไอ้หนวดดำเนี่ยมันจะได้มาเล่นคู่กับแชง โอ้ยไม่ผิดไอ้หนวดดำมาเล่นคู่กับโรเจอร์ ส่วนแชงก็เล่นคู่กับกราฟ เป็นแนวนี้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยมันก็ยังเล่นได้ทั้งสองสีไงดังนั้นหมายความว่าไอ้สีตามปกติเนี่ยผมมองว่า มันน่าจะเล่นได้ยากขึ้นเพราะว่าถ้าสีขาวไม่อยากมโนมากว่ะเอาว่าแบบนี้แล้วกันส่วนใหญ่อะตอนนี้แพทปัจจุบันนะถ้า3สีเราเลือกได้ผมเลือกเขียวส่วนที่เหลือเนี่ย ดำกับขาวเราไม่รู้หรอกโอเคป่ะเป็นการคาดการณ์เนาะแต่ส่วนตัวผมปั่นแม่ง2สีเลยจบไม่ต้องพูดเยอะส่วนปั่นยังไงก็แค่ว่า ส่วนอันนี้คือส่วนตัวเองนะ ผมก็จะแลกไอ้พวกเนี้ย4ดาว3ดาวพวกเนี้ย ขาวกับดำแลกไปก่อน ส่วนที่เหลือยังไม่แลกเพราะตอนนี้ผมซับ160แล้วแต่ย้ำว่าต้องซับ160ก่อนนะครับเพราะเผื่อสมมุติว่าอาจจะมาเป็นคู่ซันสีแดงเก่งโคตรๆก็ได้เราตอบไม่ได้แล้วเผื่อมันเป็น meta จริงๆโอเคคุณก็ยังมีซับ160ที่เล่นได้โอเคป่ะดังนั้นเนี่ยเอาซับให้ถึงก่อนเนาะส่วนที่เหลือก็มาปั่นแล้วไอตอนที่จัดเนี่ยเราจัดกันแบบนี้ตามปกติ เห็นไหมว่าลูฟี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยลูฟี่ลูฟี่6ตัวที่เหลือเนี่ยนี่ไงเห็นป่ะสีดำ4ตัวสีขาว4ตัวจบแค่นั้นก็เล่นได้ละไม่ต้องซีเรียสเพราะแค่นี้ sup อ่ะน่าจะ155ขึ้นอ่ะ160ด้วยซ้ำโอเคยัง เนี่ยผมเลยปั่นเป็นประมาณนี้ก็คือไปแลก4กับ3ดาวให้เรียบสำหรับขาวกับดำนะส่วนที่เหลือผมปั่นเขียวก่อนสีแดงเนี่ย กากสุดสำหรับผมนะ meta มันแค่ครึ่งปี <laughs> ส่วนใหญ่เห็นแค่ครึ่งปีสีน้ำเงินก็คือแบบกลางๆแต่ไม่สุดถ้าถามผมนะกลางๆแต่ไม่สุดยกเว้น patch เนี้ย patch เนี้ยสุด patch เนี้ยสุดเลยคู่นี้โคตรสุดเลยหรือแบบนี้ก็ได้ อันเนี้ยโคตรสุดเลย สำหรับ patch นี้นะสำหรับ patch นี้นะโอเคแต่ patch หน้าเราต่อไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแต่สุดท้ายเนี่ย patch เนี้ยสีเขียวอะผมเล่นนิกะแม่งก็เล่นได้เหมือนเดิมหรือถ้าใครมีโรเจอร์เวล100 boost 3หรือนิกะ boost 3มันก็เล่นได้ตอนเนี้ย ก็นี่แหละสรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันบอกว่าน่าจะตอบให้ได้นะว่าควรปั่น sup สีไหนก่อนอันนี้คือผมตัวเองปั่นแบบนี้นะส่วนเพื่อนๆมองว่าเฮ้ยสีอันนู้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าเอาเลยไม่มีผิดถูกเนาะ